สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็ได้เวลามาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงยามเช้ากับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงรับอรุณพร้อมกับดิฉันมิวสิกนิชาพัฒน์กันแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีงานมีกิจกรรมดีๆมาให้ชมกันเพียบเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มข่าวแรกกันเลยนะคะกับเวทีการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวระดับโลกที่จะนำมารวมไว้กับเวทีคอนเสิร์ตวงร็อกใน ONE Championship ที่กำลังจะมีขึ้นในปลายเดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้ค่ะ ได้เหล่าศิลปินดาราคนบันเทิงไปร่วมฝึกฝนเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวในฐานะผู้ที่รักและชื่นชอบการออกกำลังกายมากมายหลายต่อหลายคนเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเพลงรักบอยโกสิยพงษ์นักร้องหญิงเจ้าของเพลงฮิตเพลงดังในอดีตจอยกรภัสสรหรือจอยไทอัมคิงดอมศิลปินนักร้องอินดี้สุดมั่นจีนกสิดิต โดยได้นักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ดีกรีแชมป์ระดับโลกจากเวทีการแข่งขัน ONE Championship เมื่อปีที่แล้วที่ดินแดนอาทิตย์อุทัยประเทศญี่ปุ่นอย่างเดชดำรงสออำนวยสิริโชคเป็นผู้สอนเทคนิคต่างๆเพื่อเป็นตัวอย่างในงานแถลงข่าวการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบโบราณที่กำลังมาแรงซึ่งผสมผสานทักษะการต่อสู้ทั้งของไทยและต่างประเทศเข้าไว้ด้วยกันถึง เก้า ชนิดทั้งมวยไทยมวยสากลยูโดคาราเต้กังฟูมวยปล้ำเทควันโดรวมถึงศิลปะการต่อสู้ของชาวบราซิลยูยิสูและศิลปะการต่อสู้ของชาวมลายูสีสัตว์อย่าง Mixed Martial Arts หรือ เอ็ม เอ็ม เอ ที่กำลังจะมีขึ้นในเมืองไทยเป็นครั้งแรกในปลายเดือนนี้ใน ONE Championship ซึ่งจะจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Kingdom of Champions โดยครั้งนี้เดชดำรงก็จะร่วมขึ้นต่อสู้ประชันฝีมือกับนักกีฬาระดับโลกชาวญี่ปุ่นเพื่อป้องกันแชมป์ในรุ่น Strawweight หรือรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์อีกด้วยค่ะก่อนที่หัวเรือใหญ่อย่างศิลปินโปรดิวเซอร์ฝีมือดีสุกี้กมลสุโกศลแคลปจะร่วมพูดคุยถึงความน่าสนใจความพิเศษของงานที่จะเกิดขึ้นในวันจริงที่นอกจากจะได้ชมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้จากนักกีฬาระดับโลกแบบสดๆติดขอบเวทีแล้วก็ยังจะได้ชมคอนเสิร์ตจากสองวงดนตรีร็อกระดับแถวหน้าของเมืองไทยอย่าง Body Slam และ Big Ass ที่จะไปโชว์ฝีไม้ลายมือในการเล่นดนตรีเพื่อคั่นการแข่งขันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปกันได้นะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปลายเดือนหน้าที่ Impact Arena เมืองทองธานี หาบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะ ต่อเนื่องเรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีกันไปเลยนะคะแต่งานนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะเปิดโอกาสให้คนดนตรีรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถและศักยภาพอย่าง โอ ทู Stage ค่ะ
หากความรักกันในความฝันเราทำผิดโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน
ไปร้องไปโชว์น้ำเสียงให้ได้ฟังกันสดๆท่ามกลางบรรยากาศแบบสบายๆ ชิลๆ อบอุ่นเป็นกันเองเลยนะคะสำหรับนักร้องหญิงที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ดาเอนโดฟิน และวงดนตรีมากฝีมืออย่าง อี ที ซี
ปล่อยให้ฉันนอนหลับตา ก็ยังดีกว่ารู้ว่าเธอไม่รักกัน
ที่ไปร่วมเปิดมินิคอนเสิร์ต กิจกรรมดีๆ เอาใจคนรักเสียงเพลงเสียงดนตรี ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานนี้ กับการเปิดเวทีน้องใหม่ที่จะเปิดโอกาสให้คนดนตรี ได้แสดงความสามารถและศักยภาพ อย่าง โอ ทู Stage ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้เหล่าวัยรุ่นวัยมันได้ไปเช็คอินกันโดยเวทีนี้ก็จะนำแนวดนตรีที่ฟังง่าย ทั้งอะคูสติกป๊อป ฟิวชั่นแจ๊ส เรเก้สนุกสนุก หรืออิเล็กทรอนิกส์ และอีกหลากหลายแนว ที่ถ่ายทอดผ่านฝีมือของนักร้องนักดนตรีทั้งมือใหม่ มืออาชีพ ตลอดจนศิลปินคนในแวดวงดนตรี โดยจะแบ่งการแสดงออกเป็น สี่ ช่วงได้แก่ ช่วง New Talent หรือคลื่นลูกใหม่ทางดนตรี ที่จะนำวงดนตรีหรือนักร้องที่ยังไม่เป็นที่รู้จักไปโชว์ไปแสดงความสามารถ หรือจะเป็นช่วงจิ๋วแต่แจ๋ว Spotlight ที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ไปโชว์ความสามารถทางด้านดนตรี สำหรับผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบ อยากแสดงความสามารถทางด้านเสียงเพลงเสียงดนตรี ก็ส่งคลิปหรือติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ ทู สเตจ ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปฟังเพลงเพราะๆ พร้อมชมการแสดงดีๆ ก็ไปกันได้นะคะ ในทุกวันศุกร์ต้นเดือนตลอดทั้งปี ที่ Oasis Creative Market ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงรับอรุณในเช้าวันนี้นะคะ ส่วนตอนนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วล่ะค่ะ เพราะเวลาหมดแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ